ตาเป็นผื่นน้ำเหลืองไม่ดีอะค่ะ
ว่ามา
ค่ะมี
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะมีปัญหาน้ำเหลืองไม่ดีค่ะเป็นผื่น
มีอะไรบ้างดังๆน้ำเหลืองไม่ดี
ค่ะ
เกิดอาการผื่นคันเหรอ
ใช่ค่ะ
ตามตัวเป็นมากี่ปี
ใช่ค่ะ เอ่อเป็นมาอ่าประมาณห้าปีค่ะ เป็นเป็นหายหาย
ห้าปี
ใช่ค่ะที่หนักๆมานะคะ เป็นประมาณห้าปีแล้วก็เป็นเป็นหายหายค่ะ
มีขันครูอีกหนึ่งขัน
ใช่ค่ะ
อย่างอื่นไม่มีแล้ว
มีค่ะ
ท่านเทวดาเด็กแท้งโดยธรรมชาติและขันครูอีกหนึ่งขัน ทำให้เกิดสุขภาพไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีผื่นขึ้นตามตัวเกี่ยวข้องไหม
มีเด็กใช่ไหมท่าน
เด็กแท้งเอง
ถ้ามีเด็กนั้นนั่นแหละหนอ คงไม่พ้นนั่นแหละพอ เจ็บป่วยหนอเงินทองขัดสนแล
อ่าไม่ได้ไปทำให้แท้งนะแท้งเอง
พลังงานไม่ดีแหละท่านเอ๋ยก็ติดตัวเลยนั่นแหละนะ เด็กเป็นเช่นไรกันราคา ก็ส่งผลหนาถึงแม่นั่นแหละเอ๋ย
อ้าวพร้อมไปให้เกิดหรือเปล่า
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อมเลยอ้าว
เด็กชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบอะค่ะ
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนอ ทำได้ไหมเล่าเอ๋ย
ได้ค่ะ
สิบห้าวันพร้อมเมื่อไหร่
ประมาณอาทิตย์หน้าเจ้าค่ะ
อาทิตย์หน้ามาจัดให้เลย ชื่ออะไร
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
ลูกชายลูกชาย
อืมเป็นผู้ชายเต็มตัว
ชื่ออะไร
ชื่อครับหลวงตา
ว่ามา
ชื่อเสียงทองครับ
ชื่อเสียงทองเหรอ
เสียงทอง เสียงทองกินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
ว่าไป
ไก่ เค เอฟ ซี น่ะ กินไอติมเย็นๆนะครับหลวงตา
บอกรายการอาหารครบยัง
ยังไม่ครบ
บอกไปเลย
กินพิซซ่าก็ได้ครับ
อ่าจดไป
แล้วก็กินข้าวผัดก็ได้ครับ
อ่าบอกไป
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ
อ่าโอเค
กินผัดไทยก็ได้ครับ
อ่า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 
กินต้มยำกุ้งก็ได้หลวงตา กินอะไรก็ได้ที่มันกินได้หมดอ่ะ
โอเคน้ำหนมเซเว่นพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
คนเดียวกินอะไรเยอะแยะน้ำหนมเซเว่นอ้าวเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับ
ชื่อ
เอาชุดทหาร
ชุดทหารลายพรางหนึ่งชุด
ครับ
อ้าว ปล่อยสัตว์
ไปครับ
เอาอะไร
ไปปลาหมอสักสิบตัว กับกบสามตัวพอแล้วหลวงตา
โอเค สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
อาทิตย์หน้ามาเจอกันบ๊ายบายไปได้
อยู่ที่หน้าเหรอครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไปครับ
บ๊ายบายไป
ชื่อเสียงทองนะหลวงตา
ถ้าเสียงทองรู้
ครับ
โชคดีไป
หลวงตา เสียงทองนี่มันต้องใช้เพราะอะไรเหรอ
เสียงทอง
ครับ
อ๋อก็เสียงดีไง
ไม่ใช่ เสียงทองต้องกินน้ำผึ้งเยอะๆผึ้งใส่
อ๋อน้ำผึ้งเอาซื้อน้ำผึ้งให้เขานิดหน่อย
ค่ะ
มะนาว
อ่าอ่าจะได้เสียงดี
แล้วเสียงทองไม่ไปเป็นนักร้องไหมอะหลวงตา
อ่าอธิษฐานให้เป็นนักร้องหน่อยหนึ่งตามนี้
เป็นนักร้องนะหลวงตา
อ่าเป็นนักร้องเสียงทองตามนี้
นักร้องลูกทุ่งหรือลูกกรุงหรือว่าอะไร
อ่าเป็นเลือกเอาเดี๋ยวเปลี่ยนได้
ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะเป็นคนบอกเองว่าร้องแบบนี้ดีกว่า
อืม
ตามนี้
อยากฟังไหมอ่ะ
ไม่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 บายบายไปได้เลย
ทำไมปฏิเสธแบบว่าไม่
ไม่ที่
ไม่ให้โอกาสใครเลย
<laughs> เข้าใจว่าเสียงมันดีอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลา
แล้วหนูไม่ร้องเพลงก็ได้แต่หนูท่องกอไก่ให้ฟังได้ไหมกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในแล้วนกหวักของเราขอปลาเข้ามาขอควายขุนขังคอระฆังข้างขวาออกใจกล้า
อ่าจบ ใช้ได้
การใช้
อ่าแสดงว่าเสียงดีใช้ได้บายบายไปได้เร็วมันมีอีกเยอะ
นี้เรียกว่าดีแล้วเหรอ
ดีแล้ว
การพัฒนากว่านี้เหรอครับ
อ่ะ เขาฟังรู้เลยว่าเสียงจริงจังจริงใจ
อ๋อ
เสียง เสียงเขาเรียกว่าเสียงมุ่งมั่น
มุ่งมั่น
เชื่อมั่นในตัวเอง
ใช่
อ่าใช้ได้ไปได้
ไปแล้วนะ
ลงเวทีได้แล้วไป
ครับ
บ๊ายบาย
มาครับหลวงตา
เออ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 เอาอะไรต่อไป